สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING แน่นอนวันนี้เราจะมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างโซเฟีย ผู้ที่มีความสามารถในการเจาะเกราะและยังมี skill stun ถึง 3 turn ตัวละครใหม่จะโหดขนาดไหน คลิปนี้มีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง Nnext ไป 2 ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอ้า เห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง MORMING ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยอุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING เนี่ย วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Nnext กับเกม yggdra Chronicle อีกเช่นเคยเนี่ยหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะ ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่า ผมอยากได้ตัวละครใหม่อีกแล้วนะครับหลังจากที่ผมได้เปิด คู่หูนะ10ใบเนี่ยได้โรโบแบร์นะวันนี้ผมอาจจะมือทองก็ได้นะ แต่ผมจะมาเปิดเป็นตัวนี้เนี่ยก็คือโซเฟียนะ เพราะว่าเขามี skill stun ถึง3 turn เลยนะ แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามานะเพิ่งมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยเนี่ยก็เป็นดาโกนิก้านะตัวนี้อาจจะมาเปิดใน EP หน้านะครับแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตเปิดโซเฟียก่อนนะแต่ก่อนที่จะเปิดเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง Nnext ของเราไป 2 ล้าน sub ด้วยนะครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเนี่ยเพียงเดียว20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man Bleach yggdra Chronicle แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเนี่ยสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ใช้เลยนะครับขอบคุณครับ แล้วก็ใครที่อยากเติมเกมราคาถูกเนี่ยสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay เนี่ยตอนจ่ายตังค์อย่าลืมใส่คูปอง MORMING เนี่ยเพื่อได้รับส่วนลดเพิ่มเติมนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะกดมานี่โซเฟียนะกดมาที่ข้อมูลก่อนนะ กดบวกนะครับ ดูความสามารถก่อนเนี่ยก็คือโจมตีปกติเนี่ยเป็นเป้าหมายรายเดี่ยวเนี่ยสร้างความเสียหายเวทเนี่ย900%นะแล้วก็ skill นี้เนี่ยก็คือใช้ได้กับตัวเองนะครับเพิ่มพลังในการโจมตีนะ 30% เนี่ย2 turn นะแล้วก็เจาะเกราะเนี่ยก็คือไม่คำนึงถึงพลังป้องกันแล้วก็โล่ของฝั่งตรงข้ามนะครับ 120% ของพลังโจมตีนะคือโกงจัดเนี่ยแล้วก็ skill ulti นี่ครับก็คือใช้ได้กับเป้าหมายรายเดี่ยวเนี่ยสร้างความเสียหายเวท 1,440 นะถือว่าแรงนะครับแล้วก็ติดสถานะ stun เนี่ยถึง3 turn ทีเดียวนะนี่ก็คือความโกงของเขาเนี่ยแล้วก็เขาก็น่ารักแล้วเขาก็มีเสน่ห์ด้วยแล้วเขาก็มีขวานด้วยนะครับผมก็เลยจะมาจัดนะเพราะว่าผมชอบไงเขาถือขวานเนี่ยตัวละครเนี่ยก็จัดไปที่10ใบแรกก่อนเลยมาดูว่าออกหรือเปล่านะปึ๊บถ้าเป็นสีรุ้งนี่คือออกนะแต่ถ้าไม่ใช่สีรุ้งนี่คือรู้เลยนะว่าไม่ได้นะ <laughs> เรียบร้อยเนี่ยรอบแรกไม่ออกนะก็แค่รอบแรกจะไปซีเรียสทำไมอาจจะออกในรอบที่2ก็ได้ใช่ป่ะใครมันจะไปรู้ ใครมันจะไปรู้ว่าออกหรือเปล่าเราก็ต้องเปิดไปก่อนฟึบได้สีทองมา2ตัวนะไม่เป็นไรผมต้องการเศษต้นไม้โลกพอดีเนี่ยผมจะได้ไปดันตัวละครใหม่ๆนะ มาจัดต่อเนี่ยรอบที่2ไปเลยนะฟึบโอเคเหลืออีกตั้ง 5,000 กว่าคริสตัลเนี่ยครับกลัวที่ไหนล่ะฟึบไป ฟึบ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  มา ปุ๊บมาดูกันว่าจะออกหรือเปล่านะครับปุ๊บมารอบนี้อาจจะได้สีรุ้งก็ได้นะใครจะไปรู้นะมาอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็ข้ามมาเลยปุ๊บไม่ออกนะครับ ไม่ออกนะให้ตายสิได้ตัวนี้มานะโอเคจัดต่อรอบที่3นะก็คือผมมีโอกาสอีก38ครั้งนะครับจะโดนการันตีนะผมจะโดนการันตีหรือเปล่านะก็ต้องมาลุ้นกันนะปุ๊บแล้วก็เปิดเข้ามาครับรอบที่3นะเหมือนเดิมนะ <laughs> รอบที่3เหมือนเดิมนะไม่ใช่สีรุ้งนะก็คิดว่าอาจจะไม่ออกนะครับแต่ว่าได้ตัวละคร2ดาวมาทั้งหมด2ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเศษต้นไม้โลกนะครับคิดว่าจะไปแลกเป็นเศษยูซึนะนะเพราะว่าตอนนี้ทีมหลักของผมแนวขาดแค่ยูซึนะตัวเดียวนะครับที่ยังไม่เป็น5ดาวนะที่เหลือ5ดาวหมดแล้วนะโอ้โหเกลือ <laughs> วันนี้อาจจะเป็นวันที่เกลือสำหรับเรานะ คิดว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่เกลือสำหรับเราโอเคต่อไป ไอ้ซาเบลล่านะไม่ได้นะ ไม่ได้นะโอเคไปรอบนี้แล้วก็หมดแล้วนะผมไม่มีคิดต่อแล้วนะครับเอ้ย วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> ผมมั่นใจนะผมอาจจะได้โซเฟียก็ได้นะในรอบนี้นะค่อยๆเปิดไปค่อยๆเปิดไปค่อยๆเปิดไป ค่อยๆเปิดไปปึ๊บเดี๋ยวนี้โซเฟียโซเฟีย ยินดีได้แล้วเย้ เย้โซเฟียเว้ยนี่เขาอุ้มแมวเหมียวด้วยหนูโซเฟียมีลูกแมวเหมียวไว้ไงเป็นไงอย่างเท่อย่างตึงว่าอย่างตึงนะครับโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายได้มาแล้วโซเฟียเย่นี่เป็นไงตึงจัดเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตปั้นกันแบบสดๆร้อนๆในคลิปไปเลยนะ เอาซะเกือบ <laughs> คริสตัลหมดเลยนี่ครับเหลืออยู่400กว่าเองนะอันนี้เรื่องจริง <laughs> เรื่องจริงเนี่ยเกือบหมดนะ โอ้ให้ตายสิเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนไปที่โซเฟียก่อนแป๊บนึงเนี่ยครับ เมาส์ผมมันไม่ค่อยดีนะเพราะว่า รอบก่อนๆน้องๆเขาชวนผมเล่นนี่ไอเบสบอลเนี่ยครับก็เลยใช้ทั้งเมาส์แล้วก็กดปุ่ม F นี่ครับเมาส์ก็เลยหลอนนะมันก็จะเบิ้ลเองนะครับ ปุ๊บเดี๋ยวขออนุญาตกดข้ามนะพวก cutscene นะเดี๋ยวได้รีบไปปั้นแล้วก็ test ให้ทุกคนได้รับชมกันว่ามันโหดขนาดไหนนะแต่เอาจริงเขาน่ารักนะเขาน่ารักเขาก็เท่ด้วยนะครับฟื้บแล้วกดไปที่ตัวละครเนี่ยครับผมไม่ได้แลกอะไรมาเลยนะไม่รู้ว่าจะดันได้เต็มที่ถึงขั้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เอาพอประมาณนะเพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะยาวไปนะครับโอเคเปิดเชื่อมโยงเรียบร้อยนะเปิดต้นไม้เรียบร้อยเนี่ยเห็นป่ะเมาส์ผมมันจะเบิ้ลเองนะ <laughs> มันจะเบิ้ลเองนะครับอะไรก็เบิ้ลอีกเหมือนเดิม ให้มันได้อย่างงี้ ปึ๊บโอเค โซเฟียนะครับโอเคมาตอนนี้ก็คือโซเฟียนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดันเลเวลก่อนเลยนะปึ๊บได้47นะผมเอาเป็น45นะผมไม่ค่อยชอบเลขอะไรที่มันไม่ลงด้วย5กับ0นะผมเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ยัด skill ไปเลยนะครับได้44นะครับแล้วก็อุปกรณ์ก็ยัดไปนะปึ๊บโบเข้าไปโอเคได้อีกนะครับติดตั้งอะไรอีกก็ยัดเข้าไปนะครับอันนี้ได้อีกก็หาไปเลยนะโอ้3รอบก็ได้มั้ง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคยัดไป ได้เท่าไหร่เท่านั้นนะเท่าไหร่เท่านั้นนะแล้วรีบไป test ด้วยนะตอนนี้ก็เลเวลใกล้ที่จะ61แล้วนะครับอันนี้น่าจะสัก10รอบแล้วกันอ่ะ11ไป11ไป ฟืบยัดเข้าไปนะครับจะได้รีบยัดขั้นด้วยนะครับฟืบฟืบเอาสักขั้น5ขั้น6กำลังดีนะ ปึ๊บโอเค แล้วก็อันนี้นี่ครับขาด3อันใช่ไหมจัดไปปึ๊บ มันจะเกินมันจะเยอะไปมันจะเยอะไป สัก10รอบไป10รอบก็ได้ละ10รอบก็ได้ละแต่ว่ารอบนี้ดีนะที่เราไม่ล้างตู้นะรอบนี้ดีตรงที่เราไม่ล้างตู้อะเดี๋ยวไม่เป็นไรผมไม่ได้ เอาเอเลสหมดนะเข้าแล้วบันเทิงแล้ว บันเทิงหมดแล้วอ่ะแลกสัก50นะ เอเลสหมดเนี่ยครับ ก็รอบนี้ดีไม่ล้างตู้นะผมจะได้เหลือคริสตัลนะครับหรือไม่ก็อาจจะเติมแล้วก็เปิดตัวใหม่ล่าสุดอีกนะครับก็มีดาโกนิก้าที่เพิ่งเข้ามาอีกนะเป็นตัวแบบว่ามังกรน้ำนะใช้ดาบคาตานะเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะผมน่าสนใจนะเพราะว่า skill เขาสวยดีนะ ปึ๊บโอเค แล้วก็เอเลสจะหมดอีกหรือเปล่าเนี่ยอีกอันนี้หาได้นะหาไปก่อนหาไปก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อยาก test แล้วผมอยาก test แล้ว ปึ๊บโอเคยัดไปนะขั้น7ไป ปึ๊บเรียบร้อยค่อยมาดันต่อโบอ่ะ45นะอันนี้เป็น ใบไม้ใช่ไหมใบไม้ไหนที่ผมไม่ได้ใส่บ้างนะเป็นเจาะเกาะใช่ไหมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับต่อพลังชีวิตที่เหลืออยู่ตัวนี้ใส่ไปแล้วนะตัวนี้ก็ใส่ไปแล้วนี่ก็ใส่ไปแล้ว ป้องกันเวท เพิ่มโอกาสคริเหรอ เพิ่มความเสียหาย critical โต้กลับเฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะไอ้โต้กลับเนี่ยใส่ไปก่อนนะครับเพราะมันไม่มี <laughs> ใส่ไปก่อนนะอ่ะก็ปั้นได้ตอนนี้เลเวลอยู่ที่47ใช่ไหม47ระดับ7นี่ครับแล้วก็คู่หูใส่ไปก่อนนะเพราะว่าไม่มีนี่ครับก็ พอประมาณนะจะได้ไป test เลยนะครับว่ามันโหขนาดไหนนะตอนนี้รวมผมก็อยู่ที่ 112,000 กว่าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป test เลยเนี่ยว่ามันโหขนาดไหนไป test ในไหนดีล่ะ test กับ มา test กับอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตรับของอ่ะโอเค โอเคเดี๋ยวค่อยมาดันเลเวลต่อนะปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตีบอสมาตีบอสมาตีบอสกับเจ้าแมวน้อยนี่ครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขามีให้แลกหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่า เขามีเศษเจ้าโซเฟียกับดาโกนิก้าให้แลกหรือเปล่านะ ชืบชืบโอเคโซเฟียนะครับเดี๋ยวผมจะมาแทน ยูซึนะละกันเฮ้ยแต่ขวานเขาเท่นะขวานเหลืองเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะโหดขนาดไหนฟื้อก็รอหน้าโหลดอยู่นี่ครับฟื้อรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราได้ test แน่นอนนะมาดูกันว่า stun 3 turn แล้วก็ damage เดี่ยวเนี่ยมันจะแรงพอๆกับพวก มาริเบลหรือเปล่านะแต่ว่าใช้อารมณ์เหมือนอันนี้ขวานนะอันนี้เป็นเคียวนะครับมันจะเหมือนเคียวนะผมขออนุญาตเอาเป็นคูณ2พอเฮ้ยเดี๋ยว ตับธรรมดาคือแรงจัดอ่ะเอ้ยแรงจัดเอ้ย ยังไม่ทันภาคเลย <laughs> ยังไม่ทันภาคเลยนะครับแรงจัดนะครับเดี๋ยวผมเอา auto ออกนะ เดี๋ยวลองสังเกตกันนะว่ามันจะขนาดไหนอะ เดี๋ยวผมบังคับมือเลยนะปึ๊บโอเคนี่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะเป็นในส่วนของโซเฟียใช่ไหมอันนี้คือ skill ulti เนี่ยฟาดเข้าไปอ่ะ ulti นะโบเห็นปะอุ้ยแรงนะติด stun ด้วยนะสับเป็นหมื่นอยู่นะเมื่อกี้สับเป็นหมื่นนะขนาด level skill เรา up ไปแค่45นะครับสับเป็นหมื่นอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวลองตีธรรมดาดูบ้างนะครับโบเข้าไปนะ2,000 กว่านะแล้วก็อันนี้จะเป็น buff นี่ครับ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเราเองนี่ครับแล้วก็เดี๋ยวลอง test อิก้านะครับลูกรักของเราบัมอันนี้คือแรงอยู่แล้วเนี่ยครับอันนี้คือแรงอยู่แล้วนะคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ ปึ๊บอ่ะแต่ข้อดีคือทำให้ติด stun 3 turn นั่นแหละเห็นปะมอนเขาก็ขยับไม่ได้3 turn นะเราก็ได้เปรียบนะนี่คือข้อได้เปรียบก็คือ stun นี่แหละ อ่ะเดี๋ยวผมจะ test ตั้มอีกทีนึงโคตรแรงลูกรักผมนะตอนนี้นะตั้มโอ้โห78,000 78,000นะพอจะหักนะครับปุ๊บแล้วก็เมื่อกี้ผม buff พลังโจมตีไปแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลอง test เนี่ยปุ๊บ2,600นะครับแต่ฝั่งตรงข้ามเขามีโล่อยู่ไงไม่เป็นไรแต่ก็บึ้มได้อยู่นะครับถือว่าดีนะครับเห็นปะแล้วก็โดน stun ไปนะแล้วก็เราเพิ่มพลังโจมตีได้อีกนะครับแต่ตอนนี้คือยังปั้นไม่สุดไงถ้าปั้นสุดก็อาจจะโหดกว่านี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต auto ไปเลยนะครับปึ๊บมอนก็ไล่ฟาดโอ้ยเกือบตายเกือบตายเดี๋ยว เราโดนมอน stun กลับมาเหมือนกันนะเราไป stun เขาเขาก็ stun เราคืนเนี่ยมาริเบลโบเข้าไปนะมาริเบลก็แรงเหมือนกันนะบุ่มคู่หูก็ทำงานต่อนะปุ๊บแล้วก็สับต่อจากมารูรูแล้วมาริเบลก็เข้าฟาดต่อแล้วคู่หูก็ฟันต่อนะครับเรียบร้อยครับน้องแมวร่วงนะครับปุ๊บได้เวลาเข้าสู่ turn ของศัตรูนะครับตอนนี้โบเข้ามานะครับอ่ะ ฝั่งตรงข้ามเขา buff เรียบร้อยเนี่ยตัวใหม่เราตายนะแต่ต้องไปปั้นให้มันถึกแล้วมันก็โหดกว่านี้ก่อนนะเราถึงจะมา test ให้ดูอีกรอบได้นะแล้วก็ได้เวลาสับจากอิก้าแล้วก็บึ้ม ulti ไปหนึ่งทีหู49,000นะสองตัวแรงจัดนะครับสองตัวถือว่ารุนแรงมากนะครับฟุบแล้วก็เข้าสู่ turn ของศัตรูนะศัตรูก็ไล่ทิ่มเข้ามาเนี่ยแล้วก็ได้เวลาปุ๊บตีธรรมดาไปหนึ่งทีเนี่ยแล้วก็ได้เวลาฟุบมาลุลุปุ๊บมาครับนี่ครับ buff โลให้กับเพื่อนแล้วก็สับไปหนึ่งทีแล้วก็สับจากอิก้าเรียบร้อยเย่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้ทำการสุ่มตัวละครใหม่แล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะใครอยากได้ก็ลองไปหาสุ่มดูนะอาจจะมือทองก็ได้นะครับแต่ของผมนี่โดนประมาณ5รอบนะวันนี้นะแต่ก็ดีที่ยังไม่ล้างตู้นะครับเดี๋ยวถ้ามี ruby หรือว่ามีคริสตัลนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดดาโกนิก้าให้ทุกคนได้รับชมนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมส่ง Nnext ของเราไป2 ล้าน sub ด้วยนะครับก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม